Product ได้ไม่ถึงปีไม่กี่ปีครับ แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด
ครับ
ครับ
โอเคอ่ะคราวนี้ผมอ่ะจะเป็นหนึ่งในสิบที่ลองทานกาแฟดูว่าผมจะเปลี่ยนใจมาใช้มาทานที่นี่
ลองดูลองดู
เอาเอาเอาตัวที่แบบว่าผมต้องติดเลยนะ
เดี๋ยวผมจะให้ทานตั้งแต่ตัว light ตัวอ่อนไปถึงตัวตัวเข้ม
อ่าอ่า
อ่ามันมันจะเป็น step by step อย่างเงี้ย
อ่าโอเค อ่า
นี่จะเป็นตัวสีเหลืองครับ เป็นตัวนุ่มนวล
อ๋อตัวนุ่มนวล
ครับ ตัวนี้จะออกหวานมัน
อ่า
ใช่
มัน คือ
กาแฟ
คือมันมันโดดเลย มันโดดจริงๆ ถ้าคนชอบมันเนาะหวานเนี่ยก็โอเคเลย นะ
เพราะเราทำให้กับคนที่กำลังเริ่มเรียนทานกาแฟใหม่ๆอืม
อืม ทานง่ายเลยอันเนี้ย
ใช่
คือไม่ขมเลยอ่ะ อ่ะลองนิดนึง
ลาเต้ไง
เออ
ใช่
คือโอเคทานง่ายเลย
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นตัว signature ของเรา
อ่า
เอาแก้วเดิม
กาเดิม
ไม่เป็นไร
อ่าล่ะโอเค
อันนี้จะเป็นตัว signature ของเรา
อ่ะ
นี่เข้มขึ้นมาหน่อย
อ่ะคุณก่อนเพราะคุณเป็นคอกาแฟ
เข้มขึ้นมากว่าอันนั้น
อ่า
มีอะไรแตกต่างไหมครับ
โอ้แตกต่างเห็นชัดเลย เออใช่
เราจะใส่คาราเมลลงไปด้วย
อ่าใช่
เราจงใจใส่คาราเมล แล้วก็ใส่ตัวที่เป็นฟองคาปูชิโน่ลงไปด้วย
อ่า
เราซื้อเพิ่มนะตัวเนี้ย
เออใช่
ใช่
มันมีคาราเมล กลิ่นคาราเมลมันจะโดดตัวนี้
แต่เราจำหน่ายในราคาเดียวกันหมดเลย
เออ
แล้วตัวนี้อีกอีกตัวตัวสุดท้ายจะเป็นตัวที่เข้มสุดของเรา
อืม
เป็น three in one ที่เข้มที่สุดของเรา
อืม สีโหดขึ้นนะ เออ มันอาจจะไม่ได้ร้อนเนาะไม่ได้กลิ่น มันไม่มีกลิ่นคาราเมลเนาะวันนี้เรามีกลิ่นคาราเมลแล้วเรากินแล้วมันติดคอ
อ่า
อันนี้มันก็เลยรู้สึก drop ลงไป
ฉะนั้นเราต้องทานน้ำล้างปากก่อนแล้วค่อยทานกาแฟ
ใช่ มันเลยรู้สึก drop ลงไป แต่ผมว่ามันโอเคนะ
และอีกจุดเด่นของเราอีกอีกตัวหนึ่งที่แบรนด์อื่นไม่มี เราสามารถชงใส่น้ำเย็นๆได้
น้ำเย็นก็หรอ
ใช่
แล้วมันละลาย
ใช่ฉีกจะฉีกซองแล้วก็เทใส่น้ำเย็นขวดแค่เนี้ยแล้วก็สั่นกินได้เลย ไปไหนก็พกพาได้สบาย
เออ
ไปเดินป่าอะไร
ใช่ครับ นั่นคือจุดเด่นของเราอีกจุดหนึ่ง
นี่
ที่เป็นจุดขายของเรา
อืม
นี่แหละคือจุดขาย
มีตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยไหม
ตอนนี้ยังครับกำลังหาอยู่ครับ
อืมแล้วตัวแทนแล้วที่มันนี้บอกจำหน่ายออนไลน์นี่ออนไลน์ยังไงฮะ TikTok
เขา
หรืออะไร
สั่งส่งไปสั่งทางโน้นแล้วก็เราก็ฝากคนส่งมา
อ๋อ ฝากคนส่งมา
ใช่ครับ
เออตัวไหนที่คนไทยสั่งกินเยอะที่สุด
จะเป็นเขียวกับแดง
เขียวกับอ่าแดง
แดง
อ่า
คนไทยส่วนมากก็คอกาแฟครับ
เข้มกับดั้งเดิม
อื
ใช่ครับเข้มกับน้ำเดิม
ม
สีเหลืองอ่อนไปหน่อย
ใช่
ก็สำหรับมือใหม่
กับมือใหม่แล้วก็ผู้หญิงเขาชอบ
เออ
อืมเขาชอบ
อ่าอ่าอย่างอ่ะเดี๋ยวไป
ลองลองตัว drip ไหมครับ ตัว drip coffee ครับ ตัวนี้เราทำ
อ่าหน่อย
เป็นกาเป็นกาแฟพิเศษครับ
เออขอบคุณครับ เอออมเปรี้ยวๆหน่อยนะ
อาจจะเป็นขั้วอ่อนครับ
อ่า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 
ใช่ครับ
อมเปรี้ยวๆหน่อย
จะเป็นตัวเนี้ย
อืม
Yellow Bourbon
อ๋อก็คือตัวพิเศษนี่เลย
ใช่ครับ
อืม
ตัวนี้ที่เราเพิ่งไปแข่งมาได้ที่สี่
อ๋อ
จาว่าครับ
โอเคอืม
Hi Coffee We have two in one coffee and drip coffee also. Which one you, which one do you want to try?
สมมสมสมไม่มีคอมเมนต์ขึ้น
เออคอมเมนต์ไปไหนอ่ะ
ลองพักดูสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวคอมเมนต์อยู่ไหนอะคอมเมนต์
ตัวไหน
เขาออกนี่เลยนี่หนึ่ง
อ่าเป็นยังไงบ้างครับพี่น้องนะเอ๊ะคอมเมนต์ไม่มีเดี๋ยวนะคอมเมนต์หาย คอมเมนต์หายไปไหนละ
นี่สีสีแดง
ขอดูหน่อยหนึ่ง
สีแดง
คอมเมนต์หาย เอ้าทำไมเป็นอย่างเงี้ยครับ
นี่สีแดงลองชิมหน่อยนะเดี๋ยวสี
คอมเมนต์หาย
สีอะไรครับสีเขียวหรือเหลือง
คอมเมนต์หายเดี๋ยวนะ เออทักทายสบายดีกันได้เนอะเนาะไม่มาคอมเมนต์ไม่มา
มีครีมมีน้ำตาลแล้วก็กาแฟครับ
คอมเมนต์หาย
แต่ยังดูไลฟ์
แล้วมีน้องคอมมีใครคอมเมนต์อ่ะน้องคอมเมนต์ว่าไง
เอากาแฟทั่วไปที่เราไปซื้อกาแฟจากคนไทย
อันนี้เราใส่คาราเมลลงไปด้วย
ไม่